นี่คือเรื่องของเราที่ต้องมาทำงานในร้านอาหารกะดึก แต่ว่าร้านอาหารที่เราทำเนี่ยมันเหมือนมีแบบคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นแถวนั้นพอดีแล้วก็มีลูกค้าที่แบบว่าแปลกๆกันมากแต่ละคน แล้วสรุปว่าเนี่ยเราจะรอดไปได้ไหมในการทำงานในกะค่ำคืนนี้ เราก็ไปดูในเกมก่อนนะสำหรับ map Short Scaty Game ในบทของ Special Delivery
มานะอะไรอะระเบิดเหรอ โอ้โอ้ตูมตูมตูมโอ้ระเบิดระเบิด เอาแม่งระเบิดจริงด้วยอะไรวะเนี่ยเอาตายเกมจบโอเคควร ending แล้วเออไม่ใช่วะ ของที่ของขวัญก็คืออีกอย่างเลิศ อะไร ก็คืนที่อะไรของขวัญก็คืนอะไร นาฬิกา อ๋อน่าจะเป็น ให้เรามาเช็คอินมั้งเหมือนเราเพราะว่าเราเป็นพนักงานทำงานที่ร้านนี้ใช่ไหมล่ะ ทุกคนนะต้องขอโทษนะที่ผมแบบผมหายไปนานมากคือผมแบบคือผมไอตอนที่ผมลงคลิปอันนั้นไปคือผม ยังป่วยนะคนนะผมยังป่วยอยู่นะตอนอัดก็คือยังเจ็บคอเหมือนเดิมเลยแล้วผมเนี่ยนะผมอัดเสร็จทุกอย่างผมแม่งเจ็บคอจัดผมก็เลยแบบว่าเราก็จะแบบรอให้คอมันหายก่อนค่อยมาอัดคลิปใช่ป่ะตอนนี้นะจริงๆนะผมก็คือตอนเนี้ย ผมก็ยังไม่หายเจ็บคอเหมือนกันเนี่ยก็ยังเจ็บคอเหมือนเดิมแต่มันเจ็บน้อยลงก็เลยพออัดคลิปได้บ้าง แต่อาจจะมีไอบ้างเพราะฉะนั้นผมต้องตัดจะต้องแบบตัดออกบ้างนะทุกคนนะ เนาะ ถ้าเกิดได้แบบอยู่ๆผมแบบผมตัดไปเลยก็ผมไอแหละเอาง่ายๆนะ อุ้ยโหดีมากเก็บไว้ทีเดียวโคตรดีไม่ต้องมาเสียเวลา มา โอเคครบแล้วเขาบอกว่าให้เราทำอะไรมาบ้าง ให้จัดลงไปในตู้โชว์เครื่องดื่มไหนวะนี่เหรอ โชว์เครื่องดื่มโอ้โหแล้วแม่งถือทีเดียวทั้งอันเลย อย่างตึงทุกคนนะผมแบบถือทีเดียวสามผมถือทีเดียวทุกอย่างในมือ แม่งมีทั้งกล่องมีทั้งน้ำมาเอาดิอย่างโหด นี่มันพนักงานดีเด่นชัดๆโอเคครบแล้วต่อไปก็เหมือนเป็นกล่อง ตู้แช่แข็งว่ะ โอเค มันมีกี่กล่องในทับหน่อย2กล่องโอเคครับจัดไป จัดไปช่วยใจไฟกับพริบปิ๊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 บโอเคครบแล้ว มายังไงต่อมา หวังว่ามันจะไม่ยุ่งเกินไปในคืนนี้นะ คือเราเป็นคนที่เพิ่งมาทำงานใหม่เลยใช่ปะเนื้อเรื่องเกมมันไม่ได้บอกขนาดนั้นนะ ให้บริการลูกค้าไหนลูกค้าวะ อ๋อสวัสดีครับผม ATNAST ช่องคนดังนะครับวันนี้ผมจะมาบริการคุณหนึ่งวันนะวันนี้ผมจะมาเป็นแบบบริการอะไรเอ้าเอ้ยโหรถแม่งคันเล็กจังวะ มาแล้วครับมาแล้วครับว่าไงครับว่าไงครับว่าไงครับเอ้าเฮ้ยเมื่อว่าไงครับคุยผมอยู่นี่ครับพี่ไปเดินไปไหนครับพี่ผมอยู่นี่ครับ ผมอยู่นี่ครับ อะไรว่าไงครับ เด็กส่งของว่ะ สวัสดีคือตอนนี้เนี่ยฉันก็อยู่ในช่วงพักงานของฉันอยู่ในช่วงแบบเวลาพักงานของฉันคือนายมีอะไรที่แบบว่าทำได้เร็วๆให้ฉันกินได้ไหมอ่ะก่อนที่ฉันจะไปทำงานต่อ แน่นอนเอาเป็นโดนัทไหมล่ะ แน่ใจนะว่ามันทำได้เร็วอ่ะ หยิบโดนัท ไหนวะนี่เหรอ เร็วจริง แม่งอยู่หน้าร้านเลยเนี่ยโคตรเร็วอ่ะไม่เร็วก็กี่ไม่เร็วก็เคี้ยละอยู่หน้าร้านขนาดเนี้ยใช่ไหม ขอบคุณ ครับ โอเคโอเคเอาไปแล้วล่ะทีนี้ อะไรต้องมีเสียงงี้ด้วยเหรอ แม่งระบบแมนนวลจัด ยังโหด เอาดิ เอ้าไอ้เหี้ย มีอะไรเกิดขึ้นกับลูกค้าคนนี้เขาไม่จ่ายตังค์ แล้วลูกค้ามันไม่จ่ายตังค์ แล้วทำไมลูกค้าเขาไม่จ่ายตังค์วะเนี่ยมาใครต่อมา มึงใครวะเนี่ยเอ้ยเอ้ย เจ๊เจ๊ชุดยังโหด ชุดยังโหดชุดยังตึง ว่าไงครับ สวัสดีคุณต้องการรับอะไรดีล่ะ อ๋อเงียบด้วยแล้วเฮ้ย ให้คนตีเหรอน้อง เฮ้ย เฮ้ยตอบดิ ถามก็ตอบดิวะ อ่ะฮะฮะ เย็ดโอ้โหฉันคิดว่ามันยากแค่ไหนที่จะแบบเป็นเศรษฐีอ่ะที่จะใช้ตังค์เป็นการเป็นเศรษฐีโคตรแอค ตรงๆเลยนะฉันไม่สนใจหรอกคือ ถ้าไม่สั่งก็ออกไปได้แล้ว โอเคฉันขอแฮมเบอร์เกอร์ที่สุดของคุณได้ไหมโอ้โหมึงแอคอะไรวะไอ้เหี้ยเนี่ย แม่ง นี่แฮมเบอร์เกอร์ดีสุดในร้าน แฮมเบอร์เกอร์แช่แข็งยังโหด ยังโหดยังตึง ยังตึงยังโหด แฮมเบอร์เกอร์แช่แข็งอ่ะเอาดิ ดีสุดในร้านก็แฮมเบอร์เกอร์แหละ แม่งทรงนี้เพิ่งถูกหวยมาไม่นั้น <coughs> ไม่นั้นแม่งก็เพิ่งแบบไม่นั้นแม่งก็แอคเฉยๆอ่ะเอาจริงๆนะอาจจะแอคเฉยๆก็ได้ มา แล้วทำไมมันฮะ ผมว่าผมทำให้เดียวมันซ้อนกันอย่างนั้นนะดีละจะได้บริการคนต่อไปเผื่อแบบใครมาสั่งแฮมเบอร์เกอร์ก็แบบว่าหยิบอันเดิมเลย แม่งแฮมเบอร์เกอร์มายา มึงแอคอะไรแอคอะไร สักหมัดไหมแอคอะไรมึงรวยจริงไหมเหอะ มาเข้าร้านฟาสต์ฟู้ดเนี่ยไปกินร้านหรูๆดิน้อง รวยจริงพี่ไปกินร้านหรูๆครับพี่มากินร้านผมทำไมพี่แอคอะไรแค่นั้นแหละ <coughs> เขาแอคอะไรของเขาวะเนี่ยถามจริงเถอะ ทุกคนแม่งคันคอจัดเลยว่ะเวลาพูดไปเนี่ยไม่ต้องไอให้ได้เลยนะทุกคนนะ แม่งโคตรคันคอเลยเนี่ย แล้วผมก็ขี้เกียจตัดตอนไอออกด้วยเนี่ยโอ้ย <coughs> นี่เขาไม่เรียกว่าฉันว่าชาวนาจริงเหรอเนี่ย ผู้คนในวันนี้แต่ละคนมันช่าง แล้วทุกคนนะผมบอกเลยว่าผมไม่หายหวัดสักทีเนี่ย คือเป็นหวัดที่ป่วยนานเลื่อนเอ้าเดี๋ยวก่อนนั่นเสียงอะไรนะ เป็นหวัดที่แบบป่วยนานมากผมป่วยมาน่าจะประมาณ15วันได้แล้วหวัดเนี่ยคือแม่งป่วยจะครึ่งเดือนแล้วแม่งไม่หายสักทีอ่ะตอนแรกเป็นน้ำมูกหลังๆแม่งมาเป็นไอต่อเนี่ยเอาหนูจี๊ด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 หนูเอ้ยหนูทอดเมนูใหม่เมนูเล่าของร้านหนูทอดมาแล้วล่ะหนูทอด หนูทอดแซ่บหลาย อียูหนู หนู หนู ดูเหมือนว่าเราก็ต้องล่อมันออกไปจากข้างนอกนะแล้วก็จับมัน ก่อนที่จะจับมัน ล่อ อ๋อหยิบชีสหยิบชีสนึกว่าให้เดินนึกว่าให้แบบล่อมันต้อนไก่แบบล่อแบบเดินใส่เอาอย่างเงี้ย นึกว่าอย่างนั้นไม่ใช่เนาะโอเคดีแล้วนะ วางชีสเอาหนูลื่นกล้วยหนูลื่นกล้วย <laughs> อุ้ยจับเลย นี่ไงอะไร achievement ด้วย Catch the Rat จับหนูอ่ะ ยังตึงอ่ะ achievement จับหนูอ่ะ น่ารังเกียจจริงๆถ้ามีคนมาตรวจสอบร้านอาหารนี่แล้วก็ มันควรจะไปผ่านมันควรจะไปไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ มันจะมีคนเหมือนตรวจสอบร้านอาหารนะที่แบบเหมือนแบบ กรมอย.ของเขาอ่ะประมาณนั้นมั้ง ผมเหมือนเขาแต่เขามาเดินเช็คเองเลยเหรอไม่ผมไม่รู้นะทุกคนนะ เว้ยตำรวจว่ะ อ่ะโดนัทไหมเงี้ยโดนัทไหมโดนัทไหมโดนัทไหมเงี้ยโดนัทไหมโดนัทไหม <coughs> ไอใส่หูลูกค้าไปทีนึงทุกคนนะเป็น signature ของผมวันนี้เนาะ นี่คือคลิปแบบ signature ไงคลิปนี้มีไอทุกคนด้วย คลิปอื่นผมไม่ไอนะคลิปนี้มีอันเดียวที่ไม่ไออ่ะคลิป limited edition อ่ะคลิปไอทั้งคลิปอ่ะ แม่งคนทั้งคลิปแม่งไม่ไหวแล้วเนี่ย สวัสดี สวัสดี ต้องการรับอะไรอีกล่ะ เอ้า ไม่ แต่มีคนคืบคลานไปรอบๆสถานที่แห่งนี้ แต่ผมก็ไม่เจอใครที่น่าสงสัยเลยนะ แปลก เราได้รับรายงานจำนวนมากใกล้สถานที่แห่งนี้ ยังไงก็ตามเถอะเนื่องจากฉันมาที่นี่ตลอดฉันขอโซดาสักแก้วได้ไหม โอเคครับผมจัดไป โอ้โห มันขอโซดามึงให้เป็นแพ็คเลยอ่ะแล้วไม่ใช่แพ็คเล็กด้วยแพ็คใหญ่ เอาไปกินทั้งคืนนะคุณตำรวจนะคุณกินแบบว่ายัดยัดไปเลยน่ะเอากินให้อ้วกไปเลยไป แม่งยัดอย่างยับ ขอบคุณขอให้ปลอดภัยในคืนนี้นะ หากคุณต้องการความช่วยเหลือแล้วก็คุณก็รู้นะว่าต้องโทรหาใครน่ะ เยสมีตำรวจแล้วว่า ตำรวจส่วนตัวคนนี้เป็นของคุณนะ ไปแล้วตำรวจตู แล้วนี่มันรถใครรถเราหรือเปล่าวะเนี่ยอันนี้รถเราใช่ปะสรุปเนาะอันนี้น่าจะเป็นรถเรานะ อะไรเนี่ยเปิด24 ชั่วโมงร้านอะไรอ่ะร้าน หนีไม่ทำปกคลิป <laughs> ดินเนอร์ นั่นทุกคนนะ เฮ้ย แต่กำลังถ่ายปกอยู่เลยโทรมาทำไมล่ะ ไหนใครโทรมาอีก มาครับว่าไงครับฮัลโหลวัดรับวัดซัมแมนวัดซัมแมน อะไรอ่ะ สวัสดีเพื่อยืนยันคุณได้สั่งพิซซ่า20 ชิ้นไหม อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือใครเนี่ย ผมคือเด็กส่งของน่ะ เราได้รับโทรศัพท์จากพนักงานรับร้านอาหารของคุณว่าคุณต้องการพิซซ่า20 ชิ้นใช่ไหม อะไรนะ เดี๋ยวก่อนนะคือผมไม่ได้สั่งพิซซ่า20 ชิ้นเลยนะจริงๆต้องถาดหรือเปล่า20 ถาดไหม มันต้อง20 ถาดไหม เออตอนนี้ผมเพิ่งนึกได้เลยว่าคนที่แบบโทรไปเนี่ยเสียงไม่เหมือนคุณเลย นั่นเดี๋ยวผมจะยกเลิกคำสั่งซื้อให้แล้วกันนะ ขอโทษที่ทำให้เสียเวลานะ แม่งมีคนโทรแกล้งเราเนี่ย แม่งพิซซ่า20 ถาดให้เราจ่ายอีกโคตรเลื้อน โอ้ยคืนนี้แม่งอย่างบ้าเลยอะไรก็ไม่รู้ ฉันมีความรู้สึกกลัวๆแปลกๆแต่ฉันไม่ต้องการที่จะสูญเสียงานของฉัน <coughs> อาจจะไม่มีอะไรที่ต้องกังวลก็ได้ใครจะไปรู้ ลูกค้าถ้าแบบฆาตกรมาผมแบบไอใส่หน้าฆาตกรแบบ แพร่เชื้อให้ฆาตกรอ่ะ เรียบร้อยเลยวันนี้ผมเป็นซอมบี้ ซอมบี้สปรินเตอร์1 วัน ใครอ่ะ ฮะ อุ้ยอุ้ย slow motion ด้วย เยสแอคจอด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 อะไรวะเนี่ยเยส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 เดินแบบ slow motion ด้วยอ่ะอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย จุดจุดจุด เออสวัสดี คุณช่วยฉันหากล่องอาหารแช่แข็งหน่อยได้ไหม อะไรนะ เอาไปทำไม แน่นอน ฉันคิดว่าฉันสามารถที่จะหากล่องอาหารแช่แข็งให้นายได้นะ หยิบกล่องอาหารแช่แข็ง แล้วทำไมต้องการอาหารแช่แข็ง มึงเอาไปใส่ศพปะเนี่ย แบบใส่แขนขา ฟีดไว้กินอะไรเงี้ยเหรอ <laughs> ยังไง คือฉันขออนุญาตถามได้ไหมว่าทำไมต้องการกล่องอาหารแช่แข็งล่ะ เฮ้ย อะไร เอ้า เฮ้ยแล้วก็ไป โอ้ยน้องมาตอบ ถามแล้วไม่ตอบเหรอ ถามแล้วไม่ตอบเหรออยากมีปัญหาไหม ถามแล้วไม่ตอบเหรอ เฮ้ย เฮ้ยถามแล้วไม่ตอบเหรอ โอ้ยไอ้แม่งลูกค้าแต่ละคนแม่งมีแต่แปลกๆเว้ย ลูกค้าแต่ละคนแม่งไม่ปกติสักคนน่ะ ห้องน้ำเปิดไปทีเลยว่ะ ห้องน้ำแม่งโคตรความหลอนของเกมผีเลยนะคนนะ โอ้ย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 เดี๋ยวมี Skibidi Toilet มา jump scare คนนั้นทำให้ฉันรู้สึกกลัวๆแปลกๆนะ อันนี้คืออะไรอะ อันนี้คืออะไรขนมเลยเนี่ย อะไรอะ ช่างมัน เดี๋ยวตอบโทรศัพท์ก่อน ใครมันขยันโทรมาจังวะ อะไรไม่ได้สั่งของครับ อันนี้สั่งด้วยเนี่ย อันนี้คือสั่งอะไรอีกเนี่ย สวัสดี เอ้ยผู้จัดการโทรมาว่ะ สวัสดีครับ ฉันได้เพิ่งได้ข่าวว่ามีคนตรวจสอบกำลังจะมาถึง ก่อนที่เขาจะมาถึงให้แน่ใจว่าคุณขัดพื้นแล้วก็ทำอะไรต่างๆให้เสร็จนะ เพราะฉันรู้สึกว่าร้านอาหารฉันตอนนี้มันโคตรสกปรกเลย ได้ได้เดี๋ยวผมจะทำตอนนี้เลย ยังปลอดภัยในคืนนี้อีกเหรอ มีการประกาศว่ามีคนหายตัวไปในคืนนี้เยอะเลยนะ โอเคครับ ขอให้โชคดีนะ ผู้จัดการแม่งแช่งกูวะเนี่ย คนแม่งก็อุตส่าห์มาทำงานให้แล้วนะ ฉันคิดว่าฉันควรได้รับเงินเดือนเพิ่มหลังจากเราจะจบค่ำคืนนี้ไปนะ โอ้โหแม่ง ตอนแรกไม่มีน้ำพอแบบมี quest ทำปุ๊บมีน้ำเลย เอาดิอย่างตึงอ่ะ โหดจัด ตอนแรกไม่มีน้ำไม่เช็ด พอแม่งมี quest ปุ๊บแบบมีน้ำเลย มาเสร็จแล้ว ไหนวะไอ้คนตรวจสอบ จัดมาดิ ไหนอะนี่เหรอ โอเคมาแล้วเนี่ย ทำไมจอมันซ่าเวลาแบบทำไมจอมันเหมือนซ่าขึ้นโอ้ย ตกใจหมด กำลังพูดเลยว่าทำไมจอมันซ่าขึ้น มาครับว่าไงครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเดี๋ยวฉันจะเริ่มตรวจสอบร้านอาหารของนายในไม่ช้านะ เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณไม่ใช่เด็กส่งของจากครั้งก่อนเหรอ ใช่ เอ้า แล้วทำไมคนอื่นติดต่อฉันมาเนี่ยออกไปแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง ออกไป ออกไป โอเค แล้วมึงจะมาปลอมตัวเป็นคนแบบตรวจสอบร้านอาหารตูทำไมอ่ะ ตูงง เพื่ออะไร ทำทำไมทำทำไมเพื่อใคร ไม่เข้าใจเลยจริงๆ นี่มุมปลอดภัย เราที่ทาง <coughs> ไหนใครมาอีก ใครวะน่ะ ขอแบบหน้าตาแบบโหดๆได้ปะ อุ้ย ไม่โหดแล้วเนี่ยอันนี้ปกติว่ะอ่านเหรอ คุณมีอะไรที่ฉันกินได้ไหมสำหรับ$2แล้วอย่างไรเขาก็จ่ายตังค์นะเว้ย แน่นอนคุณสามารถบีเบอร์เกอร์ได้นะ คุณเป็นคนดีแค่ไหน ดีแค่ไหนก็ไม่บอก ดีสุดเลยล่ะคนดีของผมอะผมนี่คนดีเลยนะ ลงคลิปนี่ก็ <coughs> ลงคลิปนี่ก็ขยันลงคลิปด้วยแบบว่าลงแบบโหลงทุกวันน่ะไม่เคยเว้นว่างเลยอะลงคลิปอะขยันลงจริงๆอะ ลงคลิปนี่ก็ลงทุกวันนะลงแบบขยันลงเกินคนทำคลิปก็ขยันเลื่อนนะ ขยันไปไหนไม่รู้ขยันแบบขยันลืมลงทุก10 วันอะขยันจัดๆอะ ขยันจัด ยังโหด ขอบคุณมากเลย ฉันสัญญาว่าคุณจะไม่เสียใจกับสิ่งนี้ ทำไม มึงจะมาปกป้องตูตอนโดนฆาตกรฆ่าเหรอ ไม่รู้อ่ะ ช่างมัน มัน short scares game ใช่ไหมเนี่ยมัน short scares game กี่นาทีแล้วเนี่ย บางเกมบอกช็อตแต่แม่งแบบยาว40นาทีไม่เอานะ แต่สำหรับผมคือเกมที่ช็อตก็คือสำหรับผมก็คือประมาณ20นาทีกำลังช็อตนะเกมผีอ่ะ20นาทีช็อตอยู่นะ25นาทีอะไรเงี้ยถ้าเกินนั้นไปผมว่ายาวนะ นั่นควรจะเป็นลูกค้าคนสุดท้ายของวันแล้วนะ ไม่น่ามีใครมาเพิ่มแล้ว ทำไมผมมันหมดกะผมแล้วเหรอ คงใช่แหละ ลงเวลางานว่าเสร็จแล้ว ขึ้นรถแล้วก็ไปซะ อะไรนะ ทำไมอ่ะ ประตูของฉันไม่เปิด แปลก มันถูกล็อกจากข้างใน มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย เออว่ะ เฮ้ย อะไร โอ้ โอ้ โอ้ย พี่ชายครับ พี่ชาย อุ้ยเดิน โอ้โห เดินหรือคานพี่เนี่ย พี่อันนี้พี่เดินหรือคานครับพี่ อันนี้คือพี่เดินหรือคานครับผมถามหน่อย เฮ้ย เดินเร็วนี่หว่าไอสัตว์เดินเร็วแล้ว โอ้ โอ้แม่จ๋า แม่จ๋าลงได้แม่จ๋า โอ้ยพี่เดินหรือคานครับเนี่ย พี่ครับ คือพี่ เอา อันนี้คือพี่เดินหรือคานครับผมถามหน่อยครับพี่ เอาผีติดบั๊กผีติดบั๊กผีติดบั๊กอันนี้ <laughs> พี่อันนี้พี่เดินหรือคานครับพี่ อันนี้พี่เดินหรือคานครับพี่วิ่งมาผมว่าพี่ไปหาวิ่งแล้วครับพี่แบบโอ้อันนี้พี่วิ่งหรืออะไรเนี่ยพี่วิ่งช้าเลยพี่มันเดี๋ยวมันติดกำแพงพี่เอาพี่เอาพี่อะไรพี่ครับพี่เอ๋อไปเลยพี่ ฆาตกรยังเอ๋ออะฆาตกรเป็นอะไรฆาตกรเอ๋อจัดอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเอาฆาตกรเอ๋อฆาตกรเอ๋อแทก ไม่ใช่ว่ามันไม่เข้าใกล้เราเหรอเฮ้ยเข้านี่หว่าเข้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 าจริง มันเข้าจริงมันเอาจริงมันเอาจริงมันเอาจริง มันเอาจริงโอเคไปแล้วนี่ อะไรอ่ะ หนีผ่านอุโมงค์ไปภายในห้องอาหารหนีผ่านอุโมงค์ดีวะ โอ้เกม ทุกคนผมจะอัดแบบนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะถ้ามันยังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ย มันจบอย่างนี้อีกแล้วเหมือนไอ้แบบ Red Radio อันเก่าเลยอะทุกคนนะ ก็ นั่นแหละ คือแบบผมต้องสรุปเรื่องไหมอะมันเรื่องมันเข้าใจง่ายมากทุกคนนะ มันก็แค่เหมือนแบบ เราทำงานกะดึกแล้วทีเนี้ยมันก็มีเหตุการณ์ต่างเกิดขึ้นมากมายเจอความแปลกๆแล้วตอนท้ายเราก็เจอไอ้ตัวนี้แหละ ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าเขาจำทำไมเขาถึงมาฆ่าเรานะ แต่ คือไอ้ชื่ออันเนี้ยชื่อบทของเรื่องนี้มันคือ Special Delivery แปลว่าแบบ อาหารออเดอร์พิเศษ Special อะไรเงี้ย แต่ผมยังไม่เห็นเลยว่ามันมีอะไรมาส่งหรอหรือมันได้อะไรเกี่ยวข้องกับตัวดำๆวะ คือเหมือนตัวดำๆมันอยากฆ่าเรามันก็ฆ่าคนนะ คือแม่งงงมากแต่ที่เข้าใจสุดก็คือแม่งแค่แบบเราแบบแค่ทำงานกะดึกแล้วแม่งเราก็โดนฆ่าเฉยแค่แหละประมาณนั้นเรื่องเกมเนี้ย คือไม่มีอะไรเลยอะเล่นมา 20 นาทีไม่ได้อะไรจากเกมเลย ฉากจบมันก็ไม่มีอะจัดก็เรื่อยๆอย่างเงี้ยเลยอะ งงมากเลยอะไม่น่าเล่นเลยเกมนี้คนนะแบบนี้เนี่ยผมอัดรอบท้ายแล้วนะไม่อัดรอบอื่นแล้ว map แม่งแห้งจัดทุกคนนะนะ ก็อย่าลืมทุกคนนะกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ไปแล้วจุ